สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ อ่ะเรายังคงอยู่กับ ที่ทำการลอกนานะ พอดีนาผืนเนี้ย มันมีโพนหรือจอมปลวก อยู่หนึ่งโพนครับเจ้าของบอกว่าเอาไหม ให้ถ้าเอาไปขายเอาดิครับ อยู่ใกล้ๆแล้วไม่มาเอาได้ไง มาแล้วก็ต้องเอาให้คุ้มครับ นี่ สงสัยคงจะไม่มีหนูแล้วมั้งป่าเนี้ย ถ้าช่วงแรกๆอ่ะขุดโพนโดยส่วนมากอ่ะจะชอบมีหนูอยู่ นี่สงสัยจะไม่มีแล้วคงจะหายไปหมดแล้วครับ คงไปอยู่ตามร้านค้ากันหมดแล้วมั้งหนูอ่ะ โอ้ดินโพนนี่สุดยอดเลยนะเอาไปปลูกผักเนี่ย หรือว่าเวลารถติดอะไรเงี้ยทางเนินๆเนี่ยผมชอบจะเอาดินโพนแบบเนี้ย ไปปูทำทางครับแน่น แน่นดีฮะเนี่ยถ้าเอาไปปูทำทางนะ แต่ถ้าบางคนเนี่ย ชาวบ้านเขาชอบเอาไปปลูกผัก ผมเคยเห็นนะเขาซื้อดินโพนไปปุ๊บเนี่ย แค่เอาเม็ดพริกเนี่ยไปโรยขึ้นครับ เอาไปโรยไว้ขึ้นเลย โอ้แสดงว่าแร่ธาตุดินโพนเนี่ยมันดีฮะ อ่ะต้นนี้ก็ต้องเอาออกด้วยนะ นี่ เดี๋ยว ขุดก่อนเดี๋ยวค่อยเอาออกครับ นี่ ได้สักห้าหกเที่ยวสิบเที่ยวก็ยังดีฮะ ดีกว่า มาแล้ว ไม่ได้เอาไม่มาแล้วก็ต้องเอาครับเอาให้หมด ดินลอกนาผมยังไม่หมดนะ ยังอยู่ยังอยู่อีกหน่อยหนึ่ง แต่ผมว่า มาเอาดินโพนก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าลอกนาเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไม่มีทางออก ทางออกก็ตรงนี้ ขึ้นลำบากชัน หกล้อขึ้นชันลำบากก็เลยว่าโอ้ย ออกทางนี้ดีกว่า ไม่ต้องแต่งทางเยอะเลย นี่ อ่ะถอยไปถอยไป นี่ฮะ นี่ นี่พื้นที่ที่ผมลอกนานะ นี่มันข้ามคลองเล็กๆมาเองฮะ เนี่ยแค่เรามามาเปิดตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็เข้ามาเอาดินโพนเลย นี่พื้นที่ลอกนาของผม ยังไม่หมดนะเหลืออยู่ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบเที่ยวได้ เนี่ยพื้นล่างก็แข็งฮะ ลอกนาไปแล้วพื้นล่างแข็งลงได้ผมก็เลยว่าอ่ะ มาเอาดินโพนก่อนดีกว่า ไม่ต้องเอาดินไปทำทางขึ้นทางนู้น เสียเวลาเสียน้ำมันด้วย นี่ ทะลุเลยเปิดช่องนี้ออกไปฮะ เดี๋ยวเอาดินโพนดินจอมปลวกนี่หมดแล้วก็กลับมาลอกนาต่อฮะ ได้หลายเที่ยวเหมือนกันนะ นี่คันนี้คันที่ห้าแล้ว น่าจะได้อยู่ประมาณสิบเที่ยวได้อยู่ เก็บเล็กผสมน้อยไปครับ เพราะว่าดินเป็นอะไรที่หายากมากช่วงนี้แถวบ้านผม ได้ก็เอาไปเลย เจ้าของซื้อท่อมาไว้ จะให้วางท่อพร้อม โอ้ ข้างล่างขาวเลย สวยเลยเนี่ย อ่ะ พอแล้ว ไป นี่ฤดูกาลนี้อาจารย์เวียงกลับมาอยู่กับผมครับ หายไปสองปี ไปดูแลลูก บอกไม่มีใครอยู่กับลูก เลยไปทำงานที่บ้าน ปีนี้อยู่กับเมียฮะ เมียกลับมาแล้ว มาอยู่กับเมีย ก็เลยได้กลับมาขับให้ผมต่อ โอ้ สไตล์การขับแกนะ ไปเรื่อยๆ รถแต่ท่อดังนะ แต่แกคนไม่เหยียบเองอะ สไตล์การขับไปเรื่อยๆ อ้าว มีหนูไหมอาจารย์นะ หรือว่าหนูไปอยู่ร้านหมดแล้ว ร้านค้าหมดแล้ว ไอ้ร้านอาหารหมดแล้ว สงสัยจะไม่มีนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแกล้มต้นไม้ดีกว่า ต้นไม้อยู่บนเนินอย่างเงี้ย เอาออกง่าย แซะซ้ายแซะขวาเดี๋ยวก็ดันล้มเอาฮะแต่ปัญหาของมันเนี่ยคือรากเลย รากต้นไม้เลย มันจะแข็ง นี่ อ่ะกำลังแซะ แซะดินข้างๆก่อน จะไม่ไม่ใช่ว่าแซะไปแซะมาต้นไม้เอ็นลงมาทับไม่ได้นะ <laughs> ต้องคอยดูด้วยนะฮะ เออ นี่แซะด้านข้างก่อน ตัดรากไม้ออกก่อนครับ เดี๋ยวพอได้จังหวะ แล้วก็ดันล้มเลยทีเดียว โอ้ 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 เจอราก รากใหญ่นี่ แซะไปฮะ แซะเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวคนขับพอรู้ว่ามันจะเอแล้ว เดี๋ยวค่อยดันทีเดียวฮะ ดันล้มเลยทีเดียว อ่ะ ได้เห็นรากแล้ว นี่ค่อยๆแซะละ แซะแซะ แหมรากนี่ลอยโผล่มาแล้ว เดี๋ยวเอาฝั่งด้านนู้นอีกสักหน่อยหนึ่ง ผมว่าน่าจะเป็นต้นมะขามนะเนี่ยต้นมะขามไม่ใช่ด้วยใช่ด้วยฮะ ไม่รู้กี่สิบปีเลยต้นนี้ ต้นมะขามต้นนี้ฮะมะขามป่าหรือเปล่า อ่ะ จะเอาเลยเลยเอาโอ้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  โอ้ล้มแล้วครับล้มแล้วครับ ตึ้ง โอ้โห นี่แหละ ต้นมันอยู่ข้างบนโพนครับต้นมะขามต้นนี้ฮะ ล้มแล้วโอ้ อ่ะเดี๋ยวทำการแซะดิน หน่วยมันก็มีนะ ผลนะฮะต้นมะขามยังเห็นอยู่มีหลายฝักอยู่เหมือนกัน มันควรจะเป็นมะขามเปรี้ยวแน่นอนฮะไม่ใช่มะขามหวาน อ่ะดันมาครับดันมาไหวไหม เฮ้ย ดันมา จะพยายามพลิกมาฝั่งนี้นะ อ่ะมาไหมมาไหม ลงมาฝั่งนี้ไหม อ่ะอึ้งโอ้โห น่าจะหลายปีอยู่ครับต้นมะขามต้นนี้รู้สึกว่าจะก่อไปหมด ถ้ามันสดๆนะ ต้นยังไม่แก่ขนาดนี้มันคงจะไม่เสียงดังกรอบขนาดนี้หรอก หักลงหมดครับ อ่ะวันนี้ผมก็คิดว่าการมาลอกนาที่นี่น่าจะเสร็จนะ น่าจะเสร็จเสร็จเย็นๆนี้แหละฮะ น่าจะเสร็จครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เป็นว่าเดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อว่า ภารกิจการลอกนาเสร็จแล้ว เจ้าการยาวจะไปไหนต่อไปทำงานที่ไหนต่อฮะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ